สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 8 กรกฎาคม 2565 นะครับ วันนี้ผมก็มาอัปเดตนะครับ ความเจริญของบ้านผมนะครับ ของซอยข้างบ้านผมนะครับ บ้านผมมันจะติดถนนสองด้านนะครับท่านผู้ชม แล้วทีนี้ตั้งแต่ผมย้ายมาอยู่เนี่ย มันยังไม่มีถนนคอนกรีตนะครับ ข้างบ้านผม นี่ครับท่านผู้ชมมาดู นี่ครับ เริ่มมีถนนคอนกรีตแล้ว นี่เริ่มมีถนนคอนกรีตแล้ว
หลังจากรอมา 5 ปี ผมมีความสุขมากเลย
11 12 13 14 ก็ประมาณ 30 เมตรแล้วครับ ก็จะถึงบ้านคุณพ่อหลังบ้าน
ผมไม่แน่ใจว่ายืนได้หรือยัง
เหยียบได้หรือยังถนน
เอิร์กอาร์กนายจะทำอะไรเรา นายทำอะไรเราไม่ได้หรอก <laughs> อันนี้ก็รอบๆบ้านผมนะครับ
เนี่ยอีพ่อเด้อีพ่อใส่อีพ่อเฮ็ดหยังล่ะ อยากออก YouTube บ่
ตั้งแต่มาอยู่นี่ 5 ปี บ้านผมเพิ่งมีถนนคอนกรีตข้างบ้าน
เป็นไงดีใจว่าได้ถนนไหมเนี่ย <laughs> ความกว้างก็ประมาณ 4 เมตร พอเป็นทางสาธารณะให้ชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน โอ้